พุท โธ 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 พุท
ในฐานะที่อาตมาเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์เสา ก็จะได้นำเรื่องการ <coughs> ปฏิบัติสมาธิตามสายของท่านอาจารย์เสามาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟัง ท่านอาจารย์เสาเป็นพระเถระที่ ไม่ได้ศึกษาพระปริยัติธรรมมากมายกว้างขวาง ท่านเรียนรู้เฉพาะข้อวัดปฏิบัติ อันเป็นหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติโดยตรง ท่านอาจารย์เสาไม่ได้สอบนักธรรมตรีก็ไม่ได้ <coughs> เพราะท่านไม่สอบ แต่ความเข้าใจในเรื่องพระธรรมวินัยซึ่งเป็นข้อปฏิบัตินั้น รู้สึกว่าท่านมีความเข้าใจละเอียดละออดีมาก และท่านอาจารย์เสาสอนพระกรรมฐานหรือสอนคนภาวนานั้น มักจะยึดเอาหลักการภาวนาพุทโธเป็นหลัก ยกตัวอย่างในบางครั้ง มีผู้ไปถามท่านว่า อยากจะเรียนกรรมฐานอยากจะภาวนาจะทำอย่างไร ท่านอาจารย์เสาท่านจะบอกว่าภาวนาพุทโธสิ ภาวนาพุทโธแล้วอะไรจะเกิดขึ้น ท่านจะบอกว่าอย่าถาม พุทโธแปลอะไร ถามไปทำไม และท่านจะย้ำว่าให้ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธอย่างเดียว แล้วก็ให้ภาวนาให้มากๆกระทำให้มากๆทำให้ชำนิชำนาญ ในเมื่อตั้งใจทำจริงผลย่อมเกิดขึ้นเองไม่ต้องถาม ทีนี้เราไปถามว่า <coughs> ภาวนาพุทโธแล้วอะไรจะเกิดขึ้น ทั้งๆที่เรายังไม่ลงมือทำ แม้ว่าผู้ที่ท่านทำเห็นผลมาแล้วท่านให้คำตอบไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรสำหรับเราผู้ถาม เพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นต้องถาม ถ้าต่างว่าท่านอาจจะไปเป็นลูกศิษย์ ท่านอาจารย์องค์ใดองค์หนึ่ง ที่ท่านสอนให้ภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม ถ้าท่านยังมีความลังเลสงสัยในโอวาทคำสอนของท่านอาจารย์ของท่านอยู่ ท่านจะภาวนาไปสักเพียงใดแค่ไหนท่านจะไม่ได้รับผลสำเร็จ เพราะฉะนั้น ท่านจะไปเรียนกรรมฐานจากสำนักไหนก็ตาม เช่นจะไปเรียนมาจากสำนักสัมมาอรหันต์ยุบหนอพองหนอ หรือกำหนดนามรูปอะไรก็ตาม ในเมื่อท่านเรียนมาแล้วท่านต้องตั้งใจปฏิบัติอย่างจริงจัง ปฏิบัติตามคำแนะนำของอาจารย์ของท่าน อย่างจริงจัง คือว่าเอาจริงเอาจังเชื่อฟังกันจริงๆอย่างสมมติว่าอาจารย์ของท่านอาจจะ หลังจากสอนบทภาวนาให้แล้ว อาจารย์ของท่านอาจจะสั่งว่า ให้ท่านไปนั่งสมาธิบริกรรมภาวนา วันละสามครั้งหรือสี่ครั้ง แต่ละขอให้ทำให้ได้ครั้งละหนึ่งชั่วโมง เอาแต่ท่านปฏิบัติตามคำสั่งของท่านอาจารย์ท่านใด จะเป็นอาจารย์ใดก็ตาม ผลย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ถ้าท่านมีความรู้สึกว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ทำไปแล้วก็ไม่ได้ผลอย่าทำดีกว่า ทีนี้ ใครที่จะขอทำความเข้าใจกับบรรดาท่านผู้สนใจในการภาวนาทั้งหลาย ท่านอาจารย์เสาสอนให้บริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธ พุทโธพุทโธนี่เป็นบริกรรมภาวนา ในอนุสติสิบข้อ พุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติหรืออนุสติอื่นๆที่มีคำบริกรรมภาวนา ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อแปด เดี๋ยวก็ต้องใช้คำบริกรรมภาวนาตามบทหรือตามแบบการภาวนาในข้อนั้นๆ การภาวนาอะไรที่นึกคำบริกรรมภาวนาในใจ เมื่อเราทำแล้วจิตจะสงบลงไปได้เพียงแค่อุปจารสมาธิ ใครจะภาวนาแบบไหนอย่างไรก็ตาม ในเมื่อนึกบริกรรมภาวนา จิตจะสงบลงไปเพียงแค่อุปจารสมาธิ อุปจารสมาธิมีความหมายเพียงใดแค่ไหน มีความหมายเพียงแค่ว่าบริกรรมภาวนาแล้ว จิตมีอาการสงบเคลิ้มเคลิ้มลงไปเหมือนจะนอนหลับ แล้วจิตเกิดมีความสงบนิ่งสว่างขึ้นมา แต่ยังมีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของกายของลมหายใจอยู่ เรียกว่ากายยังปรากฏมีในความรู้สึก พอมีอาการเคลิ้มเคลิ้มลงไปเท่านั้น คำบริกรรมภาวนาหายไปแล้ว เช่นอย่างภาวนาพุทโธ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 หรือยุบหนอพองหนอก็ตาม ในเมื่อจิตสงบเคลิ้มเคลิ้มลงไปเกิดความสว่างขึ้นมา จิตมีอาการนิ่ง พอนิ่งพับคำบริกรรมภาวนาหายไปหมด เพราะฉะนั้นบริกรรมภาวนาทุกอย่างจึงทำจิตให้สงบนิ่งลงไปเพียงแค่อุปจารสมาธิเท่านั้น ไม่ถึงอัปปนาสมาธิ ในเมื่อจิตไม่ถึงอัปปนาสมาธิก็ไม่ถึงสมถกรรมฐาน เพราะฉะนั้นผู้ที่กล่าวว่าภาวนาพุทโธหรือบริกรรมภาวนา จิตสงบลงไปได้เพียงแค่สมถกรรมฐานเท่านั้น จึงเป็นการเข้าใจผิด ขอทำความเข้าใจกับนักภาวนาทั้งหลายไว้อย่างนี้ ทีนี้เมื่อบริกรรมภาวนาแล้วจิตไม่ลงไปถึงอัปปนาสมาธิ เราจะทำอย่างไร ในตอนนี้ สิ่งที่จะปรากฏขึ้นในความรู้สึก อย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็คือความรู้สึกว่ามีกาย นอกจากความรู้สึกว่ามีกายจะปรากฏขึ้นแล้ว ลมหายใจจะปรากฏขึ้นมา ถ้ากายปรากฏขึ้นมาให้เพ่งดูกาย เรียกว่ากายคตาสติ ถ้าลมหายใจปรากฏขึ้นในความรู้สึก ให้กำหนดรู้ลมหายใจ แล้วจิตของภาวนายึดเอาอารมณ์สองอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง ตามที่ปรากฏขึ้นในจิตของผู้ปฏิบัติ แล้วจิตตามรู้ในอารมณ์ดังที่กล่าวนั้น เช่นอย่าง กายปรากฏก็ยึดเอากายคตาสติ กำหนดดูส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย หรือจะกำหนดดูผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกไปจนครบอาการสามสิบสองก็ได้ แล้วจะเป็นอุบายทำจิตให้สงบลงไปถึงสมถกรรมฐานคืออัปปนาสมาธิ ทีนี้ถ้าหากว่าไม่ ทำอย่างนั้น ลมหายใจปรากฏขึ้นในความรู้สึกก็กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออก ตามรู้ลมหายใจไปจนกว่าลมหายใจจะละเอียด แต่ถ้าลมหายใจละเอียดแล้วลมหายใจหายไปจิตจะสงบเข้าไปสู่อัปปนาสมาธิ โดยปราศจากความรู้สึกนึกคิดมีแต่จิตนิ่งอยู่เฉยๆอันนี้จิตเข้าไปสู่สมถะ จิตอยู่ในจิตรู้อยู่เฉพาะในจิตอย่างเดียว สิ่งที่เรียกว่าความรู้ย่อมไม่ปรากฏขึ้น เพราะในขั้นนี้ ความรู้สึกว่ามีกายก็ไม่มี ความรู้สึกว่ามีลมหายใจก็ไม่มี เจตนาที่จะน้อมนึกถึงอะไรในขณะนั้นไม่มีทั้งสิ้น เป็นสภาวะจิตที่ไร้สมรรถภาพโดยประการทั้งปวง อย่างดีก็เพียงแค่ทรงตัวอยู่ในความสงบนิ่ง ถ้าผู้ภาวนามาติดอยู่ในช่วงนี้ จิตของท่านจะติดอยู่ในอัปปนาสมาธิ ถ้าหากมีสมรรถภาพพอที่จะก้าวหน้าไปหน่อย ก็อย่างดีก็เดินแบบฌานสมาบัติ ไปอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ ไปเดินสายศาสนาพราหมณ์ไป แต่พุทธกับพราหมณ์ก็อาศัยกันถ้าใครสามารถทำได้ก็ดีเหมือนกัน อย่าไปปฏิเสธว่าไม่ดี แต่เมื่อทำได้แล้วอย่าไปติด เพราะการเล่นฌานนี่ทำให้เกิดอิทธิฤทธิ์ต่างๆถ้ารู้เท่าไม่ถึงการก็ทำให้ให้ติด ถ้าไปติดสมาธิในขั้นฌานแล้วภูมิจิตภูมิใจจะไม่เกิดความรู้หรือไม่เดินขั้นวิปัสสนา อันนี้คือทางแวะ <coughs> ทีนี้ถ้าหากว่า จิต ในเมื่อดูลมหายใจละเอียดยิ่งลงไปทุกทีทุกที ตามหลักปริยัติท่านเตือนไว้อย่างหนึ่งว่า เมื่อลมหายใจทำท่าจะหายขาดไปให้นึกว่าลมหายใจยังมีอยู่ ถ้ากายจะหายไปท่านให้นึกว่ากายยังมีอยู่ ทั้งนี้ก็เพื่ออะไร เพื่อให้จิตของเรานั้น ไม่ปราศจากสิ่งที่รู้ ในเมื่อจิตเข้าไปสู่อัปปนาสมาธิอย่างไม่มีอะไร มีแต่ความรู้สึกภายในจิตเป็นหนึ่งอย่างเดียวจิตไม่มีเครื่องรู้ ในเมื่อจิตไม่มีเครื่องรู้ จิตก็ไม่มีฐานที่ตั้ง ในเมื่อจิตไม่มีฐานที่ตั้งก็ขาดมหาสติปัฏฐาน เพราะมหาสติปัฏฐานเท่านั้นจะเป็นฐานสร้างพื้นฐานของจิตให้มีความมั่นคงในการปฏิบัติทีนี้เมื่อจิตเข้าไปอยู่ในจิตกายก็ไม่มีลมหายใจก็ไม่มีมันก็เลยไม่มีที่ตั้ง จิตไม่มีที่ตั้งไม่มีที่ระลึกไม่มีเครื่องรู้ สมรรถภาพทางจิตแม้จะนิ่งได้ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นท่านจึงให้นึกว่ากายจะหายไปก็นึกว่ากายมีอยู่ให้จิตมารู้อยู่ที่กาย กายเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ ในเมื่อจิตมีกายเป็นเครื่องรู้ สติมีกายเป็นมีกายเป็นเครื่องระลึก ระลึกอยู่อย่างนั้น เป็นฐานที่ตั้งของสติเมื่อจิต มีความรู้ซึ้งเห็นจริงในเรื่องของกายขึ้นมาเมื่อไหร่ เมื่อนั้นมหาสติปัฏฐานก็เกิดขึ้น เรียกว่ามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ อันนี้คือแนวทางที่ท่านอาจารย์เสาได้สอนมา และอีกอย่างหนึ่ง ในตอนต้นๆอาตมาได้พูดถึงเรื่องอุปจารสมาธิ
ไปเยี่ยมปู่เจ้าก็เลยไม่มีเวลาวันนี้นะ ปู่เจ้าก็ที่ท่านล่าอยู่นะ ท่านล่านี่อัฐิกลายเป็นพระธาตุนี่ก็ มีเจดีย์บรรจุไว้เหมือนกันนะ ปู่เจ้าก็ ท่านท่าน ท่านล่าก็อัฐิกลายเป็นพระธาตุถ้ากลายเป็นพระธาตุแล้วก็ขีกาเลยว่านี่คือพระอรหันต์สิ้นกิเลสโดยแท้ ในตำราบอกไว้ชัดเจนมาก อัฐิ ที่จะกลายเป็นพระธาตุได้นี้มีอัฐิของพระอรหันต์เท่านั้นนะจะบอกว่าเท่านั้น คนอื่นไม่เป็น พระอรหันต์เท่านั้น อัฐิกลายเป็นพระธาตุ ทำไมมันเป็นได้อย่างนั้นล่ะ คนธรรมดานี่ตายสักเท่าไหร่แล้วก็ อัฐิมันก็เป็นกระดูกไปเลยจากนั้นก็เป็นผุยเป็นผงไปเลย แต่ของพระอรหันต์ พอตายลงไปแล้วก็อัฐิ กลายเป็น พระธาตุขึ้นมา ต่างกัน คือจิตของท่านบริสุทธิ์ จิตที่บริสุทธิ์นี้สามารถที่จะฟอกธาตุฟอกขันธ์ ซึ่งเป็นส่วนหยาบให้เป็นส่วนละเอียดตาม ฐานะของตน เช่นเช่น ร่างกายของเราเป็นส่วนหยาบแต่ซักฟอกให้เป็น กลายเป็นพระธาตุได้ คือขึ้นอยู่กับจิต จิตที่บริสุทธิ์แล้ว เป็น มันฟอกโดยหลักธรรมชาตินะ คือไม่ใช่ตั้งใจฟอกนะ พอจิตบริสุทธิ์จิตที่บริสุทธิ์เต็มที่แล้วนี่ความบริสุทธิ์นี่กระจายออกไปเป็นเป็นเหมือนกับว่าน้ำชะล้างของสกปรก ส่วนหยาบที่อยู่ในธาตุในขันธ์ จิตใจที่บริสุทธิ์นี้ซักฟอกอยู่ตลอดเวลา ยืนเดินนั่งนอนซักฟอกตลอดเวลา ตามหลักธรรมชาติของจิตที่บริสุทธิ์แล้ว ยิ่งเวลาท่าน เข้า สมาธิสมาบัตินี้อันนี้ เข้าซักฟอกร้อยเปอร์เซ็นต์เลย พอ ท่านพักขันธ์รวมขันจิตเข้ามา รวมจิตเข้ามาสู่ภายใน อยู่นี่แล้วที่นี่ซักฟอก ธาตุขันธ์ อย่างชัดเจนเลยอันนี้ ถ้าอยู่ธรรมดานี่ก็ ก็ซักฟอกไปตามธรรมดาธรรมดาธรรมดายืนเดินนั่งนอนแม้แต่หลับ ก็ มันฟอกโดยหลักธรรมชาติอืมอยู่อย่างนั้น ถ้าเข้าสมาธิสมาบัติ นี่จิตเข้าดีแล้วที่นี่มันฟอกเองละฟอกฟอก เพราะงั้นเวลาท่านมรณภาพลงไปแล้วจึง จิตจึงกลายเป็นพระธาตุได้ นั่นแหละที่ว่า อัฐิกลายพระธาตุคืออัฐิที่เป็นส่วนหยาบ มันกลายเป็นส่วนละเอียดคือได้แก่กลายเป็นพระธาตุได้นั่นแหละ ธาตุของธรรมดา กับ ไอ้ ธาตุของพระอรหันต์พระอรหันต์ จิตของท่านบริสุทธิ์แล้วซักซักฟอกซักฟอก ทีนี้เวลา ท่านตายแล้ว อัฐิก็กลายเป็นพระธาตุแต่การเป็นพระธาตุนี้มีแปลกๆต่างๆกันนะ ไม่ได้เหมือนกันหมดนะ เป็นคนละรูปและลักษณะ บางทีก็ ขึ้นอยู่กับคำอธิษฐานของท่านก็มี ท่านจะอธิษฐานให้อัฐิของท่านกลายเป็นพระธาตุแบบไหนเป็นแบบอะไรเป็นไปได้ตามคำอธิษฐาน ซึ่งออกมาจากจิตอันเป็นองค์ใหญ่องค์ประธานนะ เป็นได้ เพราะฉะนั้นจึงกล่าวได้เต็มปากเลยว่า พระพุทธศาสนานี่ เป็นตลาดแห่งมรรคผลนิพพานล้วนๆตลอดไปเลย ถ้ามีผู้มาปฏิบัติบำเพ็ญตามคำสอนที่ทรงสอนไว้แล้วโดยถูกต้องนั้น มรรคผลนิพพานมีตลอดไปเลย ถ้าไม่ได้มาปฏิบัติ แล้ว มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เหมือนอย่างยาในตู้ หมอเอกเอกขนาดถ้าไม่นำยา มารักษาโรคโรคก็เป็นโรคอยู่อย่างนั้น ยาก็เป็นยา ไม่ประสานกันเพื่อเกิดประโยชน์แต่อย่างใดเลยนะ <coughs> มันเป็นอย่างนั้น
โธ พุท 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 โธ
ครับท่าน ผู้ฟังที่เคารพครับ ขออนุญาตแทรกนิดหนึ่งครับ เพราะว่าใกล้จะหมดเวลาแล้ว ครับการภาวนานั้นมีหลายสำนักนะครับ ท่านเลือกปฏิบัติครับ แต่ผมใคร่ขออนุญาตกราบเรียนท่านว่า สาย ป่าหลวงปู่เสากันตสีและหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ผู้ที่ปฏิบัติภาวนาพุทโธ บริกรรมพุทโธนี่ อธิธาตุของท่านกลายเป็นพระธาตุมากที่สุดครับ ครับก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะ ให้ประโยชน์แก่ท่านบ้างไม่มากก็น้อยกราบขอบพระคุณด้วยความเคารพ ธรรมะสวัสดีครับ
พุท โธ พุท โธ พุท โธ พุทโธ พุทโธ พุทโธ